เรามานั่งเล่นก็ได้ ที่มีร้านอาหารด้วย Y501 ฟีล่าลด70 300กว่าบาท590 บาท ของร้านเนี้ยเหรอ นี่น่ารัก นี่567 บาท
ทางเข้าวิลเลจค่ะ
เรามาแท็กซี่ก็ได้ค่ะ
เราจะไปหาที่จอดรถนะคะ
สวัสดีค่ะ นีน่าค่ะ วันนี้มาเดินเล่นเซ็นทรัลวิลเลจค่ะ อันนี้เป็นลานจอดรถค่ะ ลานจอดรถกว้างมากค่ะ เราจะเดินไปทางนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นข้างหน้าค่ะ เดินเข้าไปข้างในนะคะ ว่าวันนี้น่ามาดูรองเท้าว่าลดราคาหรือเปล่า มีต้นคริสต์มาสด้วย
ตรงนี้เป็นแผนที่ร้านค่ะ ดูว่าร้านอยู่ตรงไหนเราจะได้ไปง่ายๆค่ะ
เราก็มาดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ หน้าไทยบรรยากาศให้ดูนะคะ
ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรลดราคาหรือเปล่า
มันก็จะเป็นร้านแบบนี้นะคะ ที่นี่ส่วนมากจะ เป็นของแบรนด์นะคะ แบรนด์เนมนะคะ ตรงนี้ก็ลด70ค่ะ บรรยากาศก็สบายๆนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นช้อปปิ้งได้นะคะ
เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีหลายยี่ห้อค่ะ
ก็มีหลายยี่ห้อนะคะ แล้วแต่เราเลือกนะคะ บางร้านก็ไม่ได้ลดนะคะ
เราต้องเดินเป็นช่องเป็นซอยนะคะ เราก็ต้องเดินดูนะคะ มีร้านเยอะมากค่ะ
นี่เขาจัดสวยนะคะ ร้านนี้ลด50ซาบีน่าลด50นี่อะไรไม่รู้ลด70ร้านนี้ลด70ที่ลด80วาโก้ลด70ค่ะ นี่วาโก้มันก็ลดเยอะนะคะ อันนี้ก็50นี่จะเป็นร้านแว่น
นี่อันในโลลดเหลือ700-800เข้าไปดูกัน
ร้านเนี้ยเหรอ อานิโลลด70
เราก็มา
เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ลด70เดี๋ยวฉันขอดูก่อน ตรงนู้นข้างหนูก็มี อานิโลลด เยอะ
สวย
ลด70
สีนี้ก็สวย
สีแดงไงสีแดงสวย
สีนี้ก็สวยสี
เอาสีแดงก็ได้ค่ะ จะได้เห็นหลัง นี่น่ารัก นะ
นั่นแหละได้เลย
มันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกิน
แล้วตัวเองใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
ใส่สีอะไรก็ได้
ชอบใส่สีอะไร สีแดงมันก็เดี๋ยวเอาไปใส่กับเสื้อสีเขียวไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหนูเอาใบใหม่
ดูดิมีตำหนิ
เดี๋ยวหนูเอาใบใหม่ให้
เดี๋ยวพี่จ่ายก่อนใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวรวมยอดเลยนะ ไม่เอาอีกอ่ะ
นี่อันนี้ก็น่ารัก
นี่สีมันก็สวยเนาะ มีจะได้แถมนี่อันนึงนี่ว่ามันแถม
ตรงนี้ลด70
อันนี้ก็สวยนะ
ลดเยอะมากนี่เขาบอกว่าถ้าซื้อครบเท่าไหร่นะเขาจะแถม
1,500แถมกระเป๋านั่น
ถ้าซื้อครบ 1,500 เขาแถมอันนี้ใบหนึ่ง
นี่หน้านี้ก็มีเนี่ยหน้ากระเป๋าหนัก567 บาท
นี่567 บาท
นี่อันนี้ก็สวยหน้าสีดำ
สวย
นี่สีดำนี่ก็สวย
เนี่ย
มันจะญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
อุ้ย สวย500 กว่าบาทไม่แพง
รอแค่นั้นใช่ไหมเสียดายม้าไม่มา ม้ามา
มาถ้ามาสองคนมันก็จะได้ ห่างกันได้แต่ว่านี้เรามาคนเดียว
จะได้แถมกระเป๋า วิดีโอคอลหามาที่เราอะ
ไม่ได้สีแดงสีแดงมันเละนิดนึง สีแดงมันสวย สีม่วง ใบนี้ นี่รองเท้านี่ก็ลด199ลด50 70ช่วยน้ำ แต่วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะเราก็เดินสบายสบาย ก็เดินดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าร้านเขาเยอะ โอ้ร้านนู้นลดแต่90ที่มีร้านอาหารด้วยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยว นี่ก็สเวนเซ่น อะไรเราร้านอาหารค่ะตรงนี้เป็นร้านอาหาร นี่เป็นร้านอาหารเป็นช็อต เรามานั่งเล่นก็ได้นะคะ ที่กว้างมากเลย เราจะเดินไปทางนี้นะคะ มันมีหลายซอยค่ะ กระเป๋าลด80น้องโน้ม MK นี่แมททีนี้ แมทลดหรือเปล่าไหม อันนี้เรามาอีซอยหนึ่งแล้วนะคะ จะเป็นถ้วยชามกาแฟก็มีนะคะ บางกระเป๋าลด70ถ้ามาเย็นๆก็ได้ นี่ก็เป็นร้านรองเท้าที่เขากว้าง มาเดินเล่นได้นะคะ แต่ที่นี่ส่วนมากของลดเยอะนะคะ แล้วนี่ก็ลด70ของก็เยอะมาก ลดเยอะมาก แล้วแต่เราจะชอบยี่ห้ออะไรก็มาเลือกเอาได้นะคะ แล้วก็ไม่รู้หรอกมันมีหลายยี่ห้อ แล้วก็ถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านกระเป๋านะคะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย พาไปเดินต่อนะคะ ก็เป็นเครื่องสำอาง นี่ก็ลด90ที่มันกว้างและของเยอะ เป็นร้านกระเป๋า โอ้70แน่ วันนี้เข้มเบนมาพอดีเลย ถ้าใครชอบก็มาเดินเล่นได้นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ มีร้านนี้ลด60
ร้านจะเป็นช็อปแบบนี้นะคะ
นี่โอเนสกะ เป็นรองเท้ากีฬา เห็นโพสเสื้อ นู่เพย์บอยเพย์บอยลด80เพย์บอยลด80ค่ะ รีวาย ซื้อ1แถม1ค่ะรีวาย501ก็จะมีที่ให้นั่งเล่นด้วยนะคะ
Care of your belongings at all times. Thank you. 各位顾客请注意，为了您的安全，请随时保管好您的物。
ก็ลด70ก็ลดเยอะ นี่300กว่าบาท
ตัวกันลมนี่อย่างนี้ก็มีผ้าอย่างนี้
ลดได้7เสื้อกันลม อันนี้318 บาทถูก เป็นพวกเสื้อกีฬา ลดเยอะ ฝั่งนู้นจะเป็นพวกรองเท้านะคะ เดี๋ยวน่าพาไปดูรองเท้านะคะ ลด50โซนรองเท้ากีฬา ลดเยอะมาก นี่960ไนกี้ด้วยนะ สวยมีเยอะแยะเลยค่ะ ของเด็กอ่ะ290 บาท ถูกอ่ะ
10 บาท
โอ้ เดี๋ยวแวบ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 ด้วยนะ สวยฮะ เท่าไหร่นะ
790 บาท
โอ้790 บาทไม่แพง
ลดจาก3,000อ่ะ 2,990
โอ้ลดจาก2,000 กว่า ฟีล่าด้วยนะ เอารุ่นนี้
โอ้ Skechers ก็
890จะ1,000 กว่า เยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็มีเยอะแยะเลย เยอะมาก นี่อยู่ในซูเปอร์สปอร์ตค่ะ
ของเยอะมากค่ะ
690 บาทเหรอ โอ
2,300ลดเห้ลือ690 บาทอาดิดา
โคมากเลยอ่ะ มีแต่สวยๆ เออ เออ ตรงนี้70 50คูม่าเหรอ โอ้ย สวยอ่ะ มันจะเป็นพวกรองเท้าแตะนะคะ เยอะมาก เป็นพวกกระเป๋า เราดูก่อนรถหรือเปล่า ก็สุดสวยแล้วนะคะ
ตรงนี้เป็นร้านอาหารค่ะ ตรงนี้เป็นร้านน้ำค่ะ
เราจะเดินไปข้างหนูนะคะ ก็จะมีพวกร้านอาหารนะคะ ก็มาช้อปปิ้งมาเดินเล่นมากินข้าวก็ได้ ตรงนู้นจะมีท็อปด้วยค่ะ
คูม่าลด50 ตรงนี้เป็นคอนเวิร์ส ลด70
จะเป็นร้านกาแฟ นี่น่ามาอีกซอยหนึ่งแล้วนะคะ มันมีหลายซอย
คลอสลด 50-70 ลดเยอะมาก
จะเข้าไปดูข้างในกัน โอ้ตรงนั้น590 บาท นี่690 690ลดเยอะมากเลย
ทั้งในพื้นที่ส่วนกลางของศูนย์การค้าและของร้านค้า อาทิ การตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้งก่อนเข้าภายในร้านค้าทุกร้าน Social Distancing 1-2 เมตรตลอดการใช้ลิฟต์โดยสาร กรุณาสังเกตสัญลักษณ์ที่พื้นและแผ่นทางลางเพื่อความปลอด
เราจะเข้าไปดูร้านฟีล่า ฟีล่าลด70ลดเหรอ เออ สวยดี สวย
ลดกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ลดเหลือเท่าไหร่
เออเอาเลยแต่ว่า
395 บาท
ซื้อได้ ของผู้หญิงผู้ชายก็มีนะ เป็นของผู้หญิง นี่เป็นนิวาร้าน อ๋อ ร้านกีฬามีนิวาร้าน ก็ลด70 MK ลด70ค่ะ ทางเข้าห้องน้ำค่ะ ที่ห้องน้ำ ร้านนาฬิกาลด50ค่ะ
ที่โซล
各位顾客请注意，
นาฬิกาสวิสนั่นเลย
为了您的安全，
ของสวิต
นู่นดูที่ฝานู่นสวยๆ
สวยดี
รับประกันผ่านตลอดอายุการใช้งานค่ะ
อืม อ๋อ
ได้ค่ะ
อืม
อย่างอื่นก็3,350
อันนี้ของผู้หญิงวะ ของผู้ชายอะ
แล้วก็
ของอันนี้คือ
ไอ้นี่เป็นอะไรอะเป็นเซลลูลอยด์แล้วเป็นไอ้นั่นอ่ะไอ้เนี้ย
กระจกใช่ไหมคะ
ไอ้เนี้ยอ่ะ
อันนี้คือผู้ชายใช่ไหม
เป็นพลาสติกนะ ของผู้ชายของผู้หญิงก็มีนะ
ตัวพี่รับประกัน2 ปีนะคะถ้าเป็นแบตเตอรี่เปลี่ยนฟรีตลอดอายุการใช้งาน
นี่ของผู้หญิง
ที่จะเข้ากับพี่เลย
แม่ซื้อมาคู่หนึ่ง1,080 บาท
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้น้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นกยูงสวยมากเลยค่ะ